สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ที่โชว์รูมโอ๊ตอาร์ตโฮมคาร์ที่ชลบุรีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ มีรถมาแนะนำอีกหนึ่งคันค่ะสำหรับคันนี้จะเป็นรถ 7 ที่นั่งนะคะ ก็คือเจ้า CR-V คันนี้ค่ะ เป็นรุ่น 1.6 DT-EL นะคะ เป็นขับ 4 ค่ะ เป็นรุ่นท็อปสุดนะคะ ปี 2021 ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ มาพร้อมเลขไมล์เพียง 69,000 กว่ากิโลเมตรนะคะฉงนราคาขายอยู่ที่ 1,199,000 บาทค่ะ หรือผ่อนเริ่มต้นเพียง 19,000 บาทเท่านั้นนะคะ พร้อมมีการการันตีคุณภาพตัวถังและเลขไมล์ให้อีกเช่นเคยค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวมาชมกันนะคะ กับเจ้า CR-V คันนี้ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ โดดเด่นเลยคือมีหลังคาซันรูฟและเป็นเครื่องดีเซลค่ะสำหรับตัวโฉมหน้าเขานะคะ ก็คือสวยงามมากๆค่ะ มาพร้อมกับไฟที่เป็น LED แบบเต็มระบบนะคะสำหรับตัวไฟเลี้ยวเนี่ยก็จะเป็นแบบไฟวิ่งแล้วนะคะ ซึ่งสวยงามมากๆค่ะ ถัดมานะคะสำหรับตัวในส่วนของตัวล้อกันบ้างค่ะสำหรับล้อแม็กคันนี้นะคะจะเป็นลายนะคะ 5 แฉกแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งเป็นล้อแม็กขนาด 18 นิ้วมาพร้อมกับยางใหม่นะคะ ปี 2023 จากมิชลินเลยค่ะ พับกระจกค่ะ กระจกจะเป็นพับปรับไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้านข้างแบบ LED ค่ะสำหรับคันนี้นะคะที่โดดเด่นก็คือหลังคาซันรูฟนะคะ ซึ่งมาเป็นกระจกแก้วเลยนะคะ และที่สำคัญค่ะ คันนี้จะมีแต่งสวยทางด้านข้างนะคะ เป็นตัวโครเมียม เป็นกาบชายด้านล่างอย่างนี้เลยค่ะ ถัดมาเป็นด้านท้ายกันบ้างนะคะสำหรับด้านท้ายค่ะดีไซน์ไฟท้ายก็จะสวยงามอย่างนี้เลยนะคะ ซึ่งเป็นไฟ LED มาให้เรียบร้อยค่ะ คันนี้นะคะซึ่งเป็นขับ 4 นะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์บอกนะคะว่าเป็นการขับ 4 ค่ะ แล้วก็เครื่องยนต์นะคะ ID Tech นะคะ คันนี้มีกล้องถอยมาให้เรียบร้อยนะคะ และฝาท้ายก็เป็นไฟฟ้ามาให้ค่ะสำหรับคันนี้นะคะก็จะเป็น 7 ที่นั่งหัวหมอนอยู่ครบคันนะคะ ตัวเบาะแถวที่ 3 ก็สามารถพับปรับให้ระนาบเพิ่มพื้นที่วางสัมภาระได้ด้วยค่ะสำหรับเจ้า CR-V คันนี้นะคะ ราคาขาย 1,199,000 บาท หรือผ่อนเริ่มต้นเพียง 19,000 บาทนะคะ หากใครสนใจสามารถโทรติดต่อนะคะ ได้ที่เบอร์คุณโอ๊ตค่ะ 081-890-3370 ค่ะ หรือเบอร์คุณอาร์ตนะคะ 086-026-4069 ค่ะ เป็นเจ้าของขายเองเลยนะคะ และเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ กับเจ้าเครื่องยนต์นะคะ CR-V คันนี้ที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลกันค่ะ ไปค่ะ ค่ะมาชมกับเครื่องยนต์เจ้า CR-V คันนี้นะคะสำหรับคันนี้ค่ะจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ขนาด 1.6 ลิตร หรือ 1,600 ซีซีนั่นเองค่ะ ซึ่งให้กำลังแรงม้าสูงสุดนะคะ อยู่ที่ 160 แรงม้าเลยค่ะ คันนี้นะคะก็จะเป็นระบบหัวฉีดแบบใหม่มาเรียบร้อยค่ะ ซึ่งเป็นของเทคโนโลยี Earth Dream นะคะ สภาพก็คือสวยงามมากๆนะคะ คันนี้เป็นปี 2021 นะคะ หากใครกังวลใจก็ทางเรามีใบการันตี รับประกันในส่วนของตัวถังและเลขไมล์ให้อีกเช่นเคยค่ะ และเดี๋ยวเราไปชมกันนะคะสำหรับตัวภายในห้องโดยสารกันบ้างค่ะ ว่าเป็นอย่างไรค่ะไปค่ะ สำหรับภายในคันนี้นะคะ จะตกแต่งด้วยโทนสีดำตัดรับกับคิ้วลายไม้สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ซึ่งเรียบหรูมากๆค่ะ ตัวเบาะจะเป็นเบาะหนังนะคะ ดีไซน์สปอร์ตมากๆค่ะ เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ซึ่งออปชันคันนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าจัดหนักจัดเต็มมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Memory Seat นะคะ หรือว่าจะเป็นตัวระบบเกียร์ค่ะ ซึ่งเป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ ระบบ 9 สปีดเลยค่ะ และหลังจากเข้ามาภายในนะคะ โดดเด่นเลยก็จะเป็นพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยจะเป็น multifunction มาให้เรียบร้อยค่ะ ซึ่งมีในส่วนของตัวสวิตช์ควบคุมปุ่มเครื่องเล่นนะคะ และระบบ Cruise Control นั่นเองค่ะสำหรับหน้าจอเรือนไมล์คันนี้ค่ะ จะเป็นหน้าจอแบบดิจิตอลนะคะ ซึ่งมาพร้อมเลขไมล์ค่ะ 69,000 กว่ากิโลเมตรนะคะ และหน้าจอกลางค่ะ หน้าจอกลางจะเป็นระบบทัชสกรีนนะคะ ซึ่งมีในส่วนของตัว map มาให้ด้วยค่ะ รองรับทั้ง AM FM และบลูทูธนะคะสำหรับตัวเครื่องปรับอากาศค่ะ ก็จะเป็นอัตโนมัติมาให้นะคะ ออปชันคือเยอะมากๆ ใครที่ต้องการรู้เพิ่มเติมสามารถไป search หาข้อมูลจาก YouTube ได้เลยนะคะ และที่สำคัญค่ะ คันนี้นะคะ จะมีในส่วนของตัว Panoramic Glass Roof มาให้เรียบร้อยนะคะ ซึ่งสามารถควบคุมเปิดได้จากทางด้านหน้าเลยค่ะ เดี๋ยวน้ำทิพย์จะเปิดให้ดูนะคะ นี่นะคะก็คือสามารถเปิดได้กว้างมากๆค่ะ สายท่องเที่ยวก็คือห้ามพลาดเลยนะคะ คันนี้นะคะ 7 ที่นั่งสามารถไปกันได้เยอะมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ ทุกอย่างสามารถควบคุมได้จากแผงด้านหน้าเลยนะคะ สภาพโดยรวมคือสวยงามมากค่ะ ตัวผ้าหลังคานะคะ ไม่มีตำหนิฉีกขาดหรือว่าเลอะใดๆทั้งสิ้นค่ะ นี่ตัวม่านบังแดดก็ยังคงสามารถใช้งานได้ดีนะคะ ไม่มีตำหนิแตกหักใดๆทั้งสิ้นค่ะ นี่นะคะ ตัวไฟอ่านแผนที่ก็ยังคงใช้งานได้นะคะ ยังติดอยู่ค่ะ สภาพโดยรวมคือสวยงามมากๆนะคะ ตัวเบาะก็คือไร้ตำหนิฉีกขาดใดๆทั้งสิ้นค่ะ สำหรับใครที่สนใจเจ้า CRV นะคะ ที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซล และเป็นตัวท็อปพร้อมมีหลังคาซันรูฟคันนี้นะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่แฟนเพจโชว์รูมโอ๊ตอาร์ตโฮมคาร์ชลบุรี หรือโทรติดต่อนะคะ ได้ที่ข้อมูลด้านข้างนี้ได้เลยค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ขอฝากเจ้า CRV คันนี้ไว้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ